เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของรู้ทันประเทศไทยวันนี้ อาจารย์ครับจริงๆอย่างที่เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้วันนี้ขอคิดด้วยคนของอาจารย์เจิมศักดิ์ ออกมาบอกว่ามีบุคคลหลายคนที่สังคมนั้นให้ความเคารพนับถือได้ประกาศจุดยืนชัดแล้วออกมาว่าจะเลือกใครในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้หลายท่านประกาศชัดว่าจะเลือกหมายเลขสิบหกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร บางคนที่อาจารย์เจิมศักดิ์บอกว่าผู้คนให้ความเคารพนับถือก็เป็นสื่อมวลชนด้วย
ครับ
นะครับผมจะยกตัวอย่างหนึ่งในนั้นก็คือดรเสรีวงษ์มณฑา จากคอลัมน์ของอาจารย์เจิมศักดิ์นะครับอาจารย์เจิมศักดิ์เขียนว่าดรเสรีวงศ์วงษ์มณฑา เขียนแสดงจุดยืนและเสนอความเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก หลายครั้ง เกี่ยวกับการตัดสินใจลงคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้นะครับข้อความบางตอนระบุว่า เราไม่เลือกพงศพัฒน์เพราะหนึ่งเขาเป็นคนของเพื่อไทย พรรคของทักษิณ ที่เราเห็นว่าเป็นคนไม่ดีหลายประเด็นสองเรามั่นใจว่าเขาไม่มีทางที่จะทำงานอย่างเป็นอิสระจากทักษิณ สาม การการหาเสียงเวอร์โกหกหลายอย่างบางอย่างอยู่นอกอำนาจของผู้ว่า บางอย่างอยู่ที่อำนาจ บางอย่างที่อยู่ในอำนาจก็เวอร์เกินเหตุไม่มีทางทำได้สี่เขามีประวัติมัวหมองทั้งตอนไปเรียนเมืองนอกในขณะที่เป็นตำรวจและการมีพฤติกรรมที่ทำให้เขาถูกขนานนามว่าจูดี้ เราไม่เลือกอย่ามาด่าเราเพราะเราก็จะไม่ด่าคนที่จะเลือกทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะคิดพิจารณาส่วนที่เราจะเลือกคุณชายเพราะหนึ่งคุณชายทำงานได้แม้จะไม่เลอเลิศแต่ก็ไม่แย่สองเพราะคุณชายมีโอกาส จะชนะ พงศพัฒน์ในขณะที่คนอื่นไม่มีทางเพราะไม่มีฐานเสียงเพียงพอเราจึงตัดสินใจเลือกคนที่มีโอกาสจะจะชนะพงศพัฒน์ไม่ใช่เราไม่ให้โอกาสผู้สมัครคนอื่นแต่เรามองว่าพวกเขาไม่มีโอกาสจะชนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบทบาทของสื่อมวลชนที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนักอาจารย์อนุสรณ์
ครับ
วิเคราะห์ในฐานะอาจารย์เป็นนักนิเทศศาสตร์
ถามว่าผิดไหมไม่ผิดฮะ
ครับ ครับ
เพราะอะไรฮะ นี่มันเหมือนกับเป็นลักษณะที่เราเรียกกันว่าเป็นคอลัมนิสต์ นะมันไม่เป็นข่าว
อืมครับ
คือถ้าข่าวเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆมาขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับครับ อ่า แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเป็นข้อเท็จจริงครับ
เอออะไรทำนองนี้นะฮะ แต่นี่เนี่ยมันเป็น ถ้าพูดถึงในแง่ถ้าถ้าถ้าเขาไปพูด
ครับ
ในโทรทัศน์ ในเป็นลักษณะที่เป็นรายการทอล์ก ก็ไม่ผิด เช่นเดียวกันเขาไปเขียนในหนังสือพิมพ์ ที่เป็นคอลัมนิสต์ที่เขาเขียนเป็นประจำอยู่นะก็เป็นการแสดงความคิดเห็นฮะ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นบทบรรณาธิการ
อืม
นะมันไม่ใช่เป็นข่าว
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือทัศนะส่วนตัว
ครับ
นะซึ่งซึ่งคอลัมนิสต์เนี่ยเขาแสดงความเห็นได้อยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่น
ครับ ครับ
นะฮะ คุณใบตองแห้ง นะที่ลงใน คมชัดลึก
ครับ
นะซึ่งเราจะก็จะเห็นนะครับว่า ใบตองแห้งเองเนี่ยนะมีทัศนะ
ครับ
อาจจะไป ในด้านเสื้อแดงหน่อย
ครับ
นะแต่ในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่ที่คมชัดลึกอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแต่เขาก็แสดงความเห็นได้นะโดยอิสระนะหรือในกรณีของคุณชัยรัชวัฒน์
อืมครับ ครับ
นะอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับ
นะฮะอยู่หน้าหน้าห้าใช่ไหมเช่นเดียวกันคุณเซียอยู่หน้าสามซึ่งทัศนะทั้งสองคนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นการแสดงความคิดเห็นตรงนี้เนี่ยในลักษณะที่เลือกเป็นคอลัมนิสต์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่ว่าจะคุณจะ
ครับ
ยืนอยู่จุดไหนอะไรต่างๆก็แล้วแต่
ตราบใดที่ไม่ได้ถูกอำนาจทางการเมืองบังคับ ตราบใดที่ไม่ได้ถูกอำนาจกลุ่มทุนบังคับ
ใช่ ฮะ
อันนี้เลือกข้างได้
ก็การเลือก
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะฮะผมก็คิดว่ามันเป็นการแสดงความเห็น
ส่วนตัวครับ
ส่วนตัวของเขานะว่าเขามีจุดยืนอะไรต่างๆแต่ถ้าไปเป็นลักษณะของการแสดงความคิดเห็นสมมติเราเป็น
ครับ ครับ
ข่าว นะแล้วคุณไป สมมติเราเป็นรายการคุณอ่านข่าวแล้วขณะเดียวกันก็
ครับ
พออ่านข่าวเสร็จนะในในที่ที่ไม่ใช่เป็นลักษณะของคอลัมนิสต์นะเขียนแสดงความคิดเห็นต่อข่าวตรงนั้นด้วย
ครับ
นะ อยู่ใน
ครับ
รายการของข่าวเลยเนี่ยอันนี้แน่นอน
อืม ครับ
นะว่ามันมันไม่ถูกต้อง
ครับ
นะแต่ถ้าอยู่ในคอลัมนิสต์เนี่ยนะอันนี้ไม่ไม่มีความผิด
ครับ อ่า
ในเรื่องของจรรยาบรรณแต่ประการใดครับ
ครับ แล้วก็ประกาศตัวมาอย่างที่เราพูดว่า
ครับ
จะเลือกข้างก็เลือกให้ชัดเจน
เลือกฮะ
อย่าเป็นอีแอบบอกว่าเป็นกลางแต่ว่าเวลานำเสนอไม่ใช่
อ่า ครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคุณชัยราชวัฒน์
ใช่ ครับ
อาจารย์เจิมศักดิ์ก็หยิบมาเขียนในคอลัมน์ขอคิดด้วยคนด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณชัยราชวัฒน์นักเขียนการ์ตูนอาวุโสคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็เขียนออกมาเหมือนกันนะครับ ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับ บอกว่าสามีนาตั้งใจไว้แล้วว่าต้องไปกาเบอร์สิบหก ไม่ได้พิศวาสอะไรกับหม่อมสุขุมพันธ์เป็นพิเศษหรอก แต่เกลียดพรรคเผาไทยเป็นพิเศษ เป็นตายร้ายดียังไง ต้องต่อต้านไม่ให้พวกมันมายึดกรุงเทพของเรา เพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่เลือกผู้ว่ากทมเท่านั้น สำหรับพวกมันเป็นสงครามยึดประเทศเลยเชียวแหละ หมู่นี้เริ่มรำคาญพวกที่ชอบพูดว่าไม่เลือกสุขุมพันธ์เพราะแก่เพราะอุ้ยอ้ายเพราะพูดไม่เก่ง บางตอนผมไม่อ่านแล้วกัน สามีนาเขาให้ คุณมาหาคนเป็นผู้ว่านะ ไม่ได้ให้มาหาสามี อันนี้ผมพูดแบบสุภาพแล้วนะ <laughs> เพื่อจะได้ลดโทนลงนิดหนึ่ง อาจารย์ชัยวัฒน์มองยังไงการที่สื่อมวลชนตอนนี้หลายๆคนก็ออกมาประกาศจุดยืนของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สามมีนานี้
ครับผมคิดว่า
ครับ
ด้านหนึ่งก็มันก็เป็นสิทธิ์นะฮะเป็นทั้งเป็นประชาชนด้วยและการเป็นสื่อเนี่ยผมคิดว่า
ครับ ครับ
แบบอาจารย์เสรีเนี่ยนะครับคือให้เหตุผลน่ะ คือมันต้องให้เหตุผลตามข้อเท็จจริงว่าที่คุณ
ครับ
เลือกเพราะอะไรหรือไม่เลือกเพราะอะไรนะฮะ ประเด็นนี้ก็ประเด็นที่เราก็จะได้คือคนที่รับฟังก็จะรับฟังเหตุผลไปด้วย
ครับ
ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็น อีแอบหรือทำอะไรต่างๆไปนะฮะแล้วก็เอาไปเลือกอีกคนหนึ่งโดยที่ไม่ได้ให้เหตุผล
ครับ
รองรับอันนี้คนก็ไม่มีข้อมูลในการตัดสินใจ ในในในเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เป็นโอกาสในส่วนหนึ่งด้วยนะฮะในภาวะอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ซึ่ง มันเป็นภาวะของการจำเป็น มันเป็นภาวะที่มันเราเราเห็นไฟไหม้บ้านอยู่ตรงนี้นะฮะคนบางคนไม่ได้มีทำหน้าที่เป็นดับเพลิงก็หยิบน้ำหยิบอะไรต่างๆขึ้นมามาทำหน้าที่ต้องมันจะต้องดับไฟไปไอ้การดับไฟไปเนี่ยถ้าดับไฟ เพื่อผลประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เราก็สามารถที่ที่เรารับฟังได้ ไอ้นี้ก็เป็นเรื่องที่ เราน่าจะติดตามดู แล้วก็ศึกษาดูของคนแต่ละคนที่สื่อแต่ละคนว่าเป็นอย่างไร
ครับ
อีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเบื้องหลังนะฮะหรือประวัติความเป็นมาของผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนั้นนี่เป็นอย่างไร
ครับ อืม ครับ
ไม่ไม่ว่าของอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเนี่ยผมคิดว่าอาจารย์เสรีนะครับก็ได้แสดงทัศนะที่ชัดเจน ในเรื่องของการที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันการโกงกินบ้านเมืองแล้วก็พยายามจะส่งเสริมของคนที่ทำดีไอ้นี่มันก็มีเหตุผลยิ่งอาจารย์เจิมศักดิ์เราก็ไม่ต้องพูดถึงว่าท่านเองประวัติศาสตร์ของท่านและสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยมันมีเหตุผล
ครับ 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 อืมครับ
นะฮะ ว่าการที่ท่านจะต้องสนับสนุนใครเพราะอะไรหรือไม่สนับสนุนใครเพราะอะไรเนี่ยไอ้นี่ก็เป็นเป็นเรื่องที่มีประโยชน์
ครับ
และผมคิดว่าสิ่งที่ผมฟังอาจารย์เสรีพูดนะมีไปบางประโยคเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันเข้ากับสถานการณ์ในตอนนี้ อาจารย์เสรีก็บอกว่าเราอย่าปล่อยให้ประเทศชาติเนี่ยตายก่อนตัวเราเอง
อืม
นะครับ
ครับ
ความหมายถึงว่าจริงประเทศชาติเนี่ยซึ่งกว่าจะมีประเทศชาตินี่มันมีเป็นร้อยเป็นพันปีตั้งแต่สมัย ก่อนหน้าสุโขทัยหรือมาสุโขทัยจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ย การที่อาจารย์เสรีใช้ประโยคนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่แต่คนที่นะฮะนักการเมืองผู้บริหารประเทศหรือเป็นนายกเนี่ยนะครับที่มาทำลายประเทศชาติจนชาติมันวิบัติล่มจมเนี่ยก็หมายความว่าเรายืนอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยแล้วปล่อยให้ประเทศชาติเนี่ย เสียหายวิบัติเหมือนกับถ้าเราเห็นเรือมันจะจมลงไปเราไม่ทำอะไรเลยแล้วเรือต่างๆเหล่านี้มันก็บรรทุกเข้าของนะของประชาชนไปเนี่ยอันนี้มันไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เสรีจึงใช้ประโยคนี้ซึ่งหมายความว่าเราต้องทำหน้าที่
ครับ
เราอาจจะต้องตายได้แต่ประเทศชาตินี้ตายไม่ได้ นั่นก็คือเราจะต้องทำหน้าที่แม้ว่าคนบางคนอาจจะถูกข่มขู่คุกคาม
ครับ
คนอาจจะไม่รับความปลอดภัยในการพูดตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่นั้นมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านะที่ผมก็นำเสนอว่าเราต้องเอาชาติมาก่อน
ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเราเอาชาติอยู่รอดไปเนี่ย ตัวเราเองก็สามารถอยู่ได้ครอบครัวญาติมิตรของเราต่างๆแม้ว่าชุมชนต่างๆของเราหรือคนที่เรารักก็อยู่ต่อไปได้แต่ว่าถ้าเราอยู่นะฮะโดยที่เรามีโอกาสเราไม่ทำอะไรเราปล่อยให้ประเทศชาติล้มหายตายจากไปเนี่ยผมคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยที่จริงไม่สมควรจะเป็นคนด้วยซ้ำเลยนะครับ
อืมครับ อาจารย์อนุสรณ์มองยังไงเพราะว่าอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาก็พูดมาหลายประเด็นก็น่าสนใจบางครั้งก็บอกว่าเอ้ยเราก็ต้องไปดูประวัติของแต่ละคนด้วยแต่ว่าถ้าสื่อเนี่ยทำงานไม่ครบถ้วนตามหน้าที่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ได้ไปหาข้อเท็จจริงให้ประชาชนรับทราบเพราะบางคนก็ไม่แน่ว่าอดีตเคยไปทำอะไรยังไงมามันก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานในอนาคตได้อาจารย์คิดยังไงครับ
เรื่องของภูมิหลัง
ครับ
นะของคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อนะหรือคน
ครับ
ที่มีชื่อเสียงต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะ เขาบอกงี้ฮะถ้าหากเราดูสุภาษิตไทยนะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะ เวลาจะดู บัวเนี่ยให้ดูที่ตรงไหนใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ดูช้างหรือว่า
ครับ
จะดูนางก็ให้ไปดูที่แม่อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ อ่าอ่าครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงนะจาก บทบาทที่ผ่านมา
อดีต
จุดยืน
ครับ
นะฮะทัศนคติอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีความเกี่ยวพันกันมาโดยตลอดนะว่าคนคนนั้นเนี่ยเคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติมาบ้าง คนคนนั้นเนี่ยนะครับมีจุดยืนที่มั่นคงแค่ไหน
ครับ
นะคนคนนั้นเนี่ยรับใช้ ผู้มีอำนาจรับใช้นักการเมืองรับใช้การทุจริตคอร์รัปชันหรือใครให้เงินเนี่ยก็จะออกมาหมดเลยทำนองนี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะในเรื่องของการดูภูมิหลังของคน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อก็เช่นเดียวกัน นะทำไมเราถึงไปมองเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าสื่อบางฉบับนั้นเนี่ย
ครับ
รับใช้นักการเมือง นะฮะถึงแม้ประวัติในอดีตที่ผ่านมาดูดูว่าเป็นมีความมั่นคงนะฮะแต่
ครับ
ออพอมาถึงจุดหักเหที่สำคัญ
ครับ
เห็นอะไรที่มันยั่วยวนจิตใจ
อืม
นะฮะ ก็เปลี่ยนแปลงจุดยืนของตัวเองไปซะอย่างนั้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยพิจารณา
ครับ
นะความน่าเชื่อถือ นะของคนคนนั้นความน่าเชื่อถือของสื่อนั้นๆนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อืมครับ ครับ ครับอาจารย์พูดมาเนี่ยแหมตรงกับในคอลัมน์ของอาจารย์เจิมศักดิ์ซึ่งผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังในบางส่วนนะครับตรงกับที่อาจารย์อนุสรณ์วิเคราะห์มาเลยทีเดียวนะครับอาจารย์เจิมศักดิ์บอกว่าได้เฝ้ามองติดตามสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันด้วยความรู้สึกที่ไม่ต่างกับท่านทั้งหลายที่มีความรักและห่วงใยประเทศนี้นะครับ
ครับ
ผมไม่ชอบนักการเมืองที่โกหกนโยบายโกหกสร้างภาพ ลวงหลอกเอาคะแนนเสียงจากประชาชนเพียงเพื่อให้ตนได้มีอำนาจรัฐ จากนั้นยิ่งโกหกแบบไม่รู้สึกไม่รู้จักละอายต่อความชั่วและเกรงกลัวต่อบาปพยายามใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของตัวเองและพรรคพวกนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าครั้งนี้พันตำรวจโททักษิณย่ามใจถึงขนาดบอกกับพลพรรคว่าส่งเสาไฟฟ้าลงเลือกตั้งกทมก็สามารถเอาชนะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรแถมโฟนอินเข้ามาปราศัยที่จังหวัดอุบลขอให้สนับสนุนพลตำรวจเอกพงศพัฒน์และประกาศจะยึดอำนาจกรุงเทพเบ็ดเสร็จ ผมไม่ไว้ใจคนพวกนี้เด็ดขาดโดยเฉพาะคนบางส่วนนะครับที่เป็นตำรวจในระบอบทักษิณลองย้อนดูครั้งที่มีการเผาบ้านทำลายเมืองสะท้อนให้เห็นธาตุแท้ของตำรวจ ที่ไม่ทำหน้าที่ของตนอย่างแท้จริงหากวันนั้นตำรวจทำหน้าที่ของตนตามกฎหมายโดยไม่หรี่ตาให้บริวารของพันตำรวจโททักษิณก็จะไม่เกิดเหตุร้ายแรงขนาดนั้น ผมเชื่อว่าตำรวจที่ดีคงมี แต่มีเป็นส่วนน้อยผมจึงไม่ไว้ใจตำรวจและไม่อยากเห็นประเทศไทยเป็นรัฐตำรวจ ผมไม่ต้องการให้สังคมไทยวันนี้และลูกหลานในวันข้างหน้ากลายเป็นสังคมที่ไร้รอยต่อระหว่างความดีกับความเลวคนชั่วจะได้ดีพวกเผาเมืองจะได้ครองเมืองและเป็นขี้ข้านักโทษ จะได้เป็นใหญ่เป็นโต เมื่อไม่ต้องการให้ระบอบทักษิณยึดกรุงเทพ ลองคิดดูว่าถ้าเขายึดได้อันธพาลในสังกัดจะกร่างขนาดไหนคนเผาบ้านเผาเมืองจะได้ดิบได้ดีแบบไร้รอยต่อแค่ไหนไม่ต้องการให้รัฐไม่ต้องการเห็นรัฐตำรวจเบ็ดเสร็จ ผมก็จึงต้องเลือกคนที่น่าจะชนะตัวแทนของระบอบทักษิณได้เบอร์สิบหกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรคือคำตอบของผม
ผมผมแทรกนิดหนึ่ง
อาจารย์มองยังไงครับ
นะผมแทรกนิดหนึ่งนะความจริงแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้ส่งเสาไฟฟ้า มาเป็นผู้ว่านะฮะ
ครับ
เพียงครั้งนี้ครั้งเดียว
ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะ ส่งนายกเสาไฟฟ้ามาเป็นนายกหลายคนแล้วฮะ
ก็เลยมั่นใจ
นะฮะ เพราะฉะนั้น
ครับ
แล้ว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 ผมคิดว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยเป็นการดูถูกประชาชนมากๆแล้วแต่คุณทักษิณจะส่งใครมาเนี่ยนะฮะ
ครับ อืมครับ
เขาก็คิดว่ายังไงเนี่ย
ครับ
นะต่อไปคงไม่ใช่เสาไฟฟ้านะอะไรที่มัน
ครับ แย่กว่านะ
ปฏิกูลมากกว่านี้เนี่ยนะคุณทักษิณก็สามารถบอกว่า
ครับ
ก็สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้
ดูถูกคนกรุงเทพเหลือเกิน
ดูถูกสติปัญญาคนกรุงเทพมาก
ครับนั่นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็สอดคล้องกับที่อาจารย์ชัยวัฒน์พูดเรื่องการกุมอำนาจหรือว่ายึดอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาจารย์มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับคือตั้งแต่ติดตามมาตั้งแต่ของคุณทักษิณนั่นนะเราก็เห็นพฤติกรรม
ครับ ครับ
นะครับที่แสดงถึงการที่ ต้องการอำนาจ ในขณะเดียวกันก็เมื่อมีอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจในการโกงชาติบ้านเมือง เสร็จแล้วเมื่อถูกศาลนะครับศาลฎีกาพิพากษาจำคุกแล้วเนี่ยนะครับก็หนีคดีไป
ครับ
แต่แสดงแล้วเนี่ยก็ออกมานะครับ กล่าวหา
ครับ
ว่าไอ้ที่การตัดสินเนี่ยไม่เป็นธรรมทั้งๆที่ถ้าสังเกตเห็นตอนนี้ในหลายคดีเนี่ยนะครับคุณทักษิณเนี่ยก็มาฟ้องเข้าไปหมดแล้วฟ้องใครก็ฟ้องศาล แต่ขณะเดียวกันก็คือก็กล่าวหาเมื่อศาลตัดสินให้แล้วเนี่ยอะไรที่ตัวเองเสียหายเนี่ยตัวเองก็ไม่ยอมรับตัวเองความผิดก็ไม่ยอมรับ นี่ผมคิดว่าลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของคนที่ นะถ้าถ้าจะเป็นคนธรรมดานี่ก็พูดไว้ชัดเจนแต่ว่าถ้าเราพูดในแง่ของคนที่นะครับเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมาแล้วก็มาทำอย่างนี้ขึ้นไปเนี่ย
ครับ อืมครับ
และสิ่งต่างๆที่ดำเนินการอยู่ตั้งแต่พอเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มาสิ่งแรกที่เริ่มทำก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ครับ
นะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้หลุดพ้นออกไปให้เป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะหรือการที่จะออกพรบนิรโทษกรรมไอ้นี่มันก็แสดงให้เห็นชัดว่า คุณเนี่ยต้องการที่จะอำนาจ
ครับ
และการที่เป้าหมายสูงสุดของเขาในตอนนี้ก็คือว่าเขาจะต้อง ไม่มีความผิดก็กลับเข้ามาบริหารประเทศ
อืม
กลายเป็นยกนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจมากที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำมาตลอดแล้วนะฮะประชาชนเองก็ยังติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างแต่ครั้งนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นแทบจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาสามารถมีอำนาจนะได้โดยที่
ครับ ครับ ครับ
ให้เอาเสาไฟฟ้าหรือคนของเขาเนี่ยไปเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยก็เขาสามารถกินเรียบได้เสร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้อย่างนี้เนี่ยผมก็อยากจะพูดในเชิงรูปธรรมว่าถ้าเราเห็นว่านะครับถ้าคิดว่าคุณทักษิณดีนะคุณทักษิณโกงไปก็ไม่เป็นไรเนี่ยนะครับกลับมาจะบริหารบ้านเมืองได้ก็เลือกคุณเลือกคุณพงศพัฒน์หมายเลขเก้าไป
ครับ
แต่แล้วถ้าเราคิดว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำพฤติกรรมของเขานะรวมทั้งการเผาบ้านเผาเมืองการบริหารจัดการแผ่นดินที่มีการผิดพลาดเรื่องน้ำท่วมใช้งบมหาเสีย อย่างมหาศาลไปเป็นล้านล้านบาทต่างๆเนี่ยนะครับเราคิดว่าถ้าไม่ดีแล้วเนี่ย หนึ่งก็คือเราจะต้องไม่เลือกเขา เพื่อหยุดยั้งนะฮะการที่จะสวมอำนาจเบ็ดเสร็จทีนี้การไม่เลือกเขาอย่างเดียวยังไม่พอ
ครับ
เราก็ต้องดูว่าเราจะเลือกใครนะฮะที่ทำให้เขาไม่ได้กันไม่รับการเลือกตั้ง ถ้าเรามาดูคะแนนถ้าเราติดตามนะฮะโดยอาจารย์มานิตรัตนสุวรรณนี่ก็ได้วิเคราะห์ให้เห็นชัดว่าคะแนนที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับในในกรุงเทพเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทั้งตัวบุคคลและพรรคมีประมาณ
ครับ
เก้าแสน
ครับ
พรรคเพื่อไทยมีประมาณ หกแสน และผู้สมัครอิสระที่มีดังๆเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสอยู่แค่สอง สาม สองแสนหรือ สามแสนคะแนนแล้วคนอื่นอาจจะประมาณสักแสนกว่าคะแนนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ของคนถ้าเราไปเลือกหลายคนเนี่ยนะครับผมก็ได้คุยบางคนเขาไม่ไม่เอ่ยชื่อนะคนที่จะมีโอกาสเป็นอันดับสามเนี่ยนะช่วงหลังเขาก็เปลี่ยนเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเลือกไปก็ไม่ได้
ครับ อืม
ถึงแม้ว่าเราชอบครั้งนี้เนี่ยเราก็เอาหาจังหวะอื่นเข้าไป
ครับ ต้องขอโทษจริงๆ
นะไม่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 ใช่ไม่ใช่ว่า
ครับ
เราเลือกไปนะครับบางคนก็มามาเสนอว่าเออต้องให้กำลังใจเขานะครับหรือบางคนก็นำเสนอใครก็ว่าตอนนี้จะให้ปลอดพรรคการเมือง นะถ้าเราปลอดพรรคการเมืองนะครับสมมติถ้าเกิดเราเราไม่เลือกคุณสุขุมพันธ์พูดตรงๆแต่ว่าคะแนนของคุณพงศพัฒน์แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เขาทำไปเนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่ามันไปตัดคะแนนของคุณสุขุมพันธ์จาก
ครับ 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 ครับ
เก้าแสนนะฮะจะลงไปอาจจะเหลือ
ครับ
หกแสน แต่ขณะเดียวทางนี้เขาเพิ่มได้เนี่ยก็นั่นหมายความว่า
ครับ
สิ่งเขาก็จะได้คุณพงศพัฒน์ก็จะได้คุณทักษิณก็รวบอำนาจต่อไปเพราะฉะนั้นในในยุทธศาสตร์ตรงนี้ในการเลือกตั้งคือหนึ่งไม่เลือกพงศพัฒน์สองจะต้องไม่ไม่เลือกคนอื่นที่ไม่มีโอกาสได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสามคือจะต้องเลือกของคุณสุขุมพันธ์ผมก็ยืนยันนะฮะไอ้ตรงนี้เองในไม่ว่าจะ
ครับ
ในในส่วนของคุณสุขุมพันธ์เนี่ยก็อาจจะมีผมก็มองว่าก็ทำได้กลางๆนะฮะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดเป็นประโยชน์ก็คือว่าหนึ่งก็คือไม่ไม่ไม่ได้พงศพัฒน์ไม่ได้เสริมอำนาจอันที่สอง
ครับ
ทางด้านของ หม่อมสุขุมพันธ์เองเขาก็มีมีประสบการณ์เป็นผู้ว่าเก่าก็สามารถสารงานต่อได้ไปเลยแล้วถ้าเราไปดูอย่างให้ความเป็นธรรมนะฮะ
ครับ ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าถ้าดูคุณพงศพัฒน์เนี่ยมันเหมือนกับว่าทำทุกเรื่องไปหมดเลย
ครับ
นะจริงๆเขาบอกว่าถ้าทำทุกเรื่องก็คือไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย เพราะฉะนั้นบางทีเราจะต้องเพื่อให้มันงานมันได้ต่อเนื่องต่างๆขึ้นไป
ครับ ครับ
เราได้ให้ให้ครบครบสูตรเนี่ยนะคือว่าไม่ได้คนสร้างคนที่มีอำนาจจะสร้างอำนาจเบ็ดเสร็จแต่ว่าเราได้คนมาต่อต้าน
ครับ ครับ ต้านการร่วมอำนาจครับ
ต้านการรวบอำนาจขณะเดียวกันเราก็ได้คนที่จะมาทำงานต่อเนื่องกันไปแล้วผมคิดว่าเต้าฝากในไปยังพรรคประชาธิปัตย์ด้วยความใจจริงว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยครับคุณหม่อมสุขุมพันธ์ก็ทำงานได้กลางๆก็มีหลายหลายเรื่อง
สารงานต่อได้ ครับ
ก็น่าจะถือโอกาสนี้ประกาศไปเลยว่าเมื่อพี่น้องเนี่ยจะให้โอกาสแล้วเนี่ยเขาก็จะไปพิจารณาทบทวนอะไรที่ไม่ถูกต้องก็จะปรับปรุงและทำสิ่งที่ดีขึ้น
ครับ อืม ครับ อืมครับ
แล้วก็ทำโอกาสให้กับประชาชนสร้างประชาชนกรุงเทพให้มีความเข้มแข็งให้ประชาชนกรุงเทพสามารถมีความอิสระสามารถมีการรวมกลุ่มและให้มีการส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของกทมและรวมทั้ง
ครับ ครับ
การแก้ไขปัญหาของประเทศชาติด้วยอันนี้ก็จะฝากไว้ด้วยครับ
ครับ โอ้อันนี้ก็คือพูดง่ายว่าคนอื่นนะไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าตราบใดที่การเมืองเป็นแบบนี้หมิ่นเหม่ต่อการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เราก็อาจจะต้องเลือกแบบมีกลยุทธ์ หรือที่อาจารย์ชัยว่าชัยวัฒน์บอกว่าเป็น strategic vote นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเบอร์ สิบหก คุณชายสุขุมพันธ์ก็น่าจะเป็นทางออกที่กันการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทางสถาบันพัฒนาการเมืองและคุณภาพคนของอาจารย์ก็ได้ทำโปสเตอร์ออกมารณรงค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองถ้ามีภาพก็ลอง ฉายขึ้นจอนิดหนึ่งนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับ เป็นโปสเตอร์ ที่ทางสถาบันพัฒนาการเมืองและคุณภาพคนออกมา คนกรุงเทพไม่ลืมง่าย แหมมันอ่านยากสักนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นคำกลอนสามารถเข้าไปหาอ่านได้
ครับเข้าไปหาอ่านได้ครับ
ใน Facebook ของสถาบันพัฒนาการเมือง
สั้นๆนิดหนึ่งก็คือว่าเราชี้เห็นนะครับว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยของคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้ทำอะไรไปบ้าง
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเพื่อส่วนตัวอย่างไรโกงชาติบ้านเมืองอย่างไรบ้างและขณะเดียวกันสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติได้อย่างไรนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เฉพาะในตอนนี้เนี่ยใช้งบประมาณหลายล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
ก่อเงินกู้ต่างๆขึ้นไปและขณะเดียวกันรูปกับสุดท้ายก็คือว่าคุณทักษิณเนี่ยนะ
เป็นหุ่นชัก
เอ่อเป็น
เป็นคนชักใหญ่อยู่
ชักชักหุ่นคือชักหุ่นของคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ก็ซักชักหุ่นนะครับของคนนะฮะที่มาเป็นสมัครผู้ว่ากทมเนี่ยมันก็เป็นหุ่นทั้งนั้นไม่มีความอิสระ
ครับ ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นในการที่เราจะต้องการที่จะเพื่อให้เกิดการนะฮะ ถ่วงดุลอำนาจต่อต้านการรวบอำนาจแล้วเนี่ยก็และให้คนที่สามารถมาทำงานต่อเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกหม่อมสุขุมพันธ์เบอร์สิบหกครับ
ครับ อ่าครับ เป็นบทกลอนใช้ได้ทีเดียวกับอันนี้เป็นโปสเตอร์อีกหนึ่งอันนะครับ ถ้าจะพอจะมองเห็นเนี่ยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ ที่ขึ้นมาเนี่ย อาทิตย์ที่สามมีนาเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับ แล้วก็มีคนมาพูด ไอ้ปื๊ดเผาเสร็จกูเผาปูไม่รู้ไม่ติดคุกแถมเงิน เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้าน รัฐตำรวจแดง ถ่วงดุลอำนาจ ต่อต้านรวบอำนาจเบ็ดเสร็จหนึ่งเสียงคนกรุงเทพเดิมพันอนาคตประเทศไทย
ครับ
นะครับ เอาละครับ สุดท้ายจริงๆครับอาจารย์อนุสรณ์
ครับ
มีอะไรที่อาจารย์คิดว่าคนกรุงเทพจะต้องคิดหนักๆไหมครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ในฐานะอาจารย์ก็เป็นสื่อมวลชนด้วย
คือผมก็คิดว่าในแง่ของการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องอมียุทธศาสตร์นะฮะอย่างที่คุณชัยวัฒน์ได้นำเสนอ
ครับ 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 ครับ
นะฮะ ว่าเราจะยอมให้ กลุ่มที่เผาบ้านเผาเมืองเนี่ยมามีอำนาจเพิ่มหรือไม่อย่างไร
อืม ครับ
นะฮะแล้วควรจะเลือกอย่างไรนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าในสิ่งที่คุณชัยวัฒน์พูดเนี่ยนะค่อนข้างชัดเจน
ครับ
นะครับว่า ถ้าหากว่า เราไม่มียุทธศาสตร์ในการเลือกเนี่ยนะ
ครับ
มันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตขึ้นมาได้
ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สื่อที่เราเห็นออกมาประกาศอันนี้ก็เหมือนเป็นการจุดประกาย
ครับ ครับ
ให้กับสังคมนะครับ เป็นการเพิ่มพลังทางปัญญาให้กับสังคมด้วยนะครับเอาละครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ อาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้ว คณบดีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ รวมทั้งอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัย ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองภาคประชาชนด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ รู้ทันประเทศไทยวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ติดตามรับชมได้ใหม่ทางทีวีนกฮูกทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครับ ผมดานุวัฒน์สาคริกและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ